กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอใช้เวลาที่ประชุมสภาเพื่อแถลงเสนอญัตติด่วนขอให้ที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเพื่อการแก้ไขปัญหาการให้ประทานบัตรเหมืองแร่ และการทำเหมืองแร่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนซึ่งมีเนื้อหาของญัตติเป็นลายลักษณ์อักษรดังต่อไปนี้ ญัตติลงวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2562 การทำเหมืองแร่ในประเทศไทยทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ผลกระทบต่อระบบนิเวศกระทบด้านเสียงและฝุ่นจากการใช้วัตถุระเบิดผลกระทบต่อแหล่งน้ำใต้ดินและการปนเปื้อนของสารอันตรายในดิน ผลกระทบทางสังคมในพื้นที่และสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง การปนเปื้อนของสารหนูในสิ่งแวดล้อมและการทำเหมืองดีบุกในตำบลร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช การปนเปื้อนตะกั่วในอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ปัญหามลพิษอากาศจากกิจกรรมการระเบิดหินปูนตำบลหน้าพระลานจังหวัดสระบุรี และการทำเหมืองแร่ใต้ดินแร่โพแทส จังหวัดอุดรธานีและการปนเปื้อนแคดเมียมจากการทำเหมืองสังกะสีในพื้นที่เกษตร รวมถึงกรณีสารพิษจากการทำเหมืองแร่ทองคำในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเลย ผลกระทบจากการทำเหมืองแร่เหล่านี้มักเกิดจากกระบวนการการออก ประทานบัตรจากกระบวนการประเมิน ผลกระทบ สิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกว่า EIA การประชาพิจารณ์ที่ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง การดำเนินการที่ขาดความรับผิดชอบ ขาดการตรวจสอบอย่างแน่ชัด ด้วยข้อจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่งกรณีดังที่ได้กล่าวมานั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน มีความจำเป็นเร่งด่วนในอันที่จะเกิดผลกระทบ ต่อความ มั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศและส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่าง ร้ายแรงควรให้สภาผู้แทนราษฎร มีการศึกษาและตรวจสอบผลกระทบ ของการดำเนินโครงการต่อไปอย่าง รอบคอบ สำหรับการอภิปรายครั้งนี้ ผมขออุทิศแด่ ธรรมชาติและสรรพสิ่ง ที่ถูกทำลายลงเพราะเหมืองแร่ คนที่ตายจากเหมืองแร่ คนที่เจ็บป่วยพิกลพิการเพราะเหมืองแร่ คนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากเหมืองแร่ คนที่ติดคุก ถูกจองจำ สูญเสียอิสรภาพจากเหมืองแร่ คนงานเหมืองแร่ทุกยุคทุกสมัยที่ถูกกดขี่ขูดรีดแรงงานจากรัฐและนายทุนเหมืองแร่ คนที่ต่อสู้คัดค้านโครงการเหมืองแร่ทุกแห่งหนทั่วประเทศไทย คำอุทิศที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นคือการถอดบทเรียนจากการทำเหมืองแร่ในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งเป็นผลกระทบจากการดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ขาด ดุลยภาพคุณภาพและก็เสถียรภาพจนนำมาสู่การสร้างความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมการละเมิดสิทธิมนุษยชนและสิทธิชุมชนของพี่น้องประชาชนที่ไร้อำนาจที่จะต่อรองกับรัฐและทุนได้อย่างเสมอภาค ผมต้องกล่าวกับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ว่าปัญหาการทำเหมืองไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวทุกท่านและผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านคงทราบปัญหาเหมืองแร่นี้ดีกว่าผมด้วยซ้ำไป เพราะหากเรามองไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้ตั้งแต่ตะวันออกจนสู่ตะวันตกเราต่างพบเห็นปัญหา เราพบเห็นประชาชนจำนวนมากที่ต้องเผชิญกับการ ทำเหมืองแร่ด้วยกันทั้งสิ้นและแน่นอนว่าผู้แทนราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ย่อมรู้ปัญหาเหล่านี้ดีกว่าตัวผมเอง ภาพใหญ่ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีเหมืองแร่ทั้งหมด 970 แห่งโดยในปี 2559 มูลค่าการผลิตเหมืองแร่มีมูลค่าทั้งสิ้น 80,000 ล้านบาทเป็นมูลค่า GDP 400,000 ล้านบาทล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมได้เสนอครม.ต่ออายุประทานบัตรเหมืองแร่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่ 1 จำนวน 7 โครงการมูลค่ากว่า 3,500 ล้านบาท ถึงแม้จำนวนเงินจากการทำเหมืองแร่ได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเป็นจำนวนมาก แต่ในทางกลับกันจำนวนมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเหล่านี้อาจต้องแลกกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคุณภาพและวิถีชีวิตของประชาชนอันเป็นมูลค่ามหาศาลที่ไม่สามารถประเมินเป็นตัวเลขได้เช่นกัน เพื่อให้ครบถ้วนกระบวนความ ในการอภิปรายครั้งนี้ในเวลาอันสั้นผมจะอภิปรายบริบทปัญหาของการทำเหมืองแร่ในประเทศไทยแล้วหลังจากนั้น เราจะได้เปรียบเทียบกันว่าประเทศไทยกับระดับสากลระดับนานาชาตินั้นเขามีหลักการอย่างไรในการจัดการเหมืองให้เกิดความยั่งยืนเพื่อที่จะได้เห็นปัญหาช่องว่าง โดยผมได้แบ่งกระบวนการทำเหมืองออกเป็น3ก้อนดังภาพที่โชว์กับสภาแห่งนี้ก้อนแรกก็คือระยะก่อนเปิดเหมือง ต่อมาก็เป็นระยะระหว่างสร้างและทำเหมืองก้อนสุดท้ายก็คือระยะหลังปิดเหมือง สำหรับก้อนแรกระยะก่อนเปิดเหมืองนับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ชาวบ้านในพื้นที่ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเหมืองแร่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาต้องการหรือไม่ต้องการเหมืองในพื้นที่หรือไม่อย่างไร แต่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่ากระบวนการเหล่านี้ถูกมองจากชาวบ้านว่าเป็นเพียงพิธีกรรม และชาวบ้านที่คัดค้านต้องถูกกดดันถูกกีดกันให้ออกจากเวที ยิ่งไปกว่านั้นแกนนำชาวบ้านที่ในหลายพื้นที่ต้องถูกนายทุนฟ้องร้องหมิ่นประมาท ยกตัวอย่างเช่น ชาวบ้านกระเบดิน อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ที่คัดค้านเหมืองถ่านหินหรือแม้กระทั่งมีการใช้อิทธิพลข่มขู่หรือสังหารแกนนำชาวบ้านเช่นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2562 ที่ผ่านมา เราอาจได้ยินข่าวการอุ้มและข่มขู่แกนนำต่อต้านเหมืองหินปูนที่จังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นการอุ้มจากสถานที่เวทีจัดการรับฟังความคิดเห็นเลย ผมมีโอกาสลงพื้นที่รับฟังปัญหาด้วยตนเองในกรณีการยื่นขอประทานบัตรเหมืองแร่ทรายแก้วที่ตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีประชาชนนั้นห่วงกังวลต่อผลกระทบต่อวิถีชีวิต ต่อพื้นที่อยู่อาศัยต่อการประกอบอาชีพของตนซึ่งแต่ละสิ่งที่ผมเห็นมานั้น เห็นมากไปกว่านั้นก็คือการเข้าไปของ เหมืองแร่ในพื้นที่ต่างๆที่นำไปสู่ความขัดแย้งภายในชุมชนทำให้เกิดความแตกแยกในชุมชนจากฝั่งที่สนับสนุนเหมืองแร่และฝั่งที่คัดค้านเหมือง ซึ่งผมคิดว่ากระบวนการก่อนเปิดเหมืองที่ดีต้องยกระดับ เพิ่มความระมัดระวังและสร้าง บรรทัดฐานในการรับฟังความคิดเห็นที่ดีเพื่อไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกดังกล่าว นี่คือก้อนแรกสำหรับก้อนที่2ช่วงระยะเวลาสร้างและทำเหมือง ท่านประธานครับกระบวนการทำเหมืองมีการใช้สารเคมีที่เสี่ยงต่อสุขภาพ ทำให้เกิดขยะของเสียที่ไม่สามารถกำจัดได้เป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดฝุ่นและเสียงดังทำให้เกิดการแพร่กระจายของสารโลหะหนักซึ่งมีความเป็นพิษต่อคนสูงโดยสิ่งเหล่านี้สามารถปนเปื้อนเข้าไปในพื้นที่เกษตรกรรมและแหล่งน้ำบริโภคของประชาชนได้ที่ผ่านมาพบว่าการทำเหมืองที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่เช่นเหมืองที่หมู่บ้านคริตี้ จังหวัดกาญจนบุรีหรือเหมืองที่ตำบลแม่ตาวจังหวัดตาก ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมเป็นผลอย่างชัดเจนหรือเหมืองที่ดงมะไฟจังหวัดหนองบัวลำพูที่บ้านเกิดของพวกเขาได้ถูกเหมืองทำลายความสมบูรณ์ของธรรมชาติและวิถีของคนในพื้นที่ไป อย่างไม่มีวันหวนกลับ ก้อนสุดท้ายคือก้อนหลังคือการปิดเหมืองเพื่อการฟื้นฟูเยียวยา ดูเหมือนว่าจะไม่มีการเตรียมการอย่างรอบคอบรัดกุมเพียงพอเพราะการฟื้นฟูที่เกิดขึ้นดูจะมีความหมายเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในเขตเหมืองเท่านั้น แต่ไม่ได้ครอบคลุม ในส่วนที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของชุมชนในบริเวณนั้น ท่านประธานครับ ผมต้องบอกให้เข้าใจตรงกันว่าการเสนอญัตตินี้และการอภิปรายของผม ไม่ใช่ต้องการที่จะต่อต้านการพัฒนาหรือจะมาขัดขวางความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศแต่อย่างใด แต่ญัตตินี้เกิดจากเมื่อ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปพบพี่น้องประชาชนในภาคต่างๆทั่วประเทศ และรับเรื่องร้องเรียนที่สภาแห่งนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนทราบถึงความทุกข์ร้อนของพวกเขาแต่ใช่ครับการแก้ไขปัญหาเหมือง ไม่ใช่การยกเลิก ไม่ให้มีการทำเหมืองในประเทศไทยเลยแต่คือการหาดุลยภาพเสถียรภาพและคุณภาพ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือชาวบ้านอยู่ได้ นายทุนอยู่ได้และรัฐได้ผลประโยชน์ ที่ผ่านมาโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP United Nations Development Program บอกกับเราว่าอุตสาหกรรมเหมือง เป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศที่สำคัญสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาในการยกรายได้ 1. คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 2. คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งจะช่วยสร้างนวัตกรรมให้กับประเทศในระยะยาวแต่ก็มีความเสี่ยงสูงในหลายด้านเช่นด้านสิ่งแวดล้อมที่อุตสาหกรรมเหมืองจะต้องใช้น้ำอย่างมหาศาลต้องปล่อยสารโลหะลงสู่แหล่งน้ำตลอดจนมีการตัดไม้ทำลายป่าคุกคามความหลากหลายทางชีวภาพ ด้านสังคมที่สารพิษและโลหะหนักปนเปื้อนในแหล่งน้ำทำให้คนที่ใช้ชีวิตและการทำการเกษตรไม่ได้เนื่องจากแหล่งน้ำเป็นพิษ และในด้านเศรษฐกิจที่ถึงแม้ว่าจะเติบโตขึ้นแต่ก็ทำให้เงินเฟ้อ ในท้องถิ่นจนชาวบ้านเดิมไม่สามารถอยู่ได้เพราะงานใหม่ที่สร้างขึ้นก็เป็นงานของคนนอกชุมชน สำหรับการจัดการเหมืองอย่างยั่งยืนที่จะต้องวิเคราะห์ตลอดชีวิตเหมือง ที่เมืองไทยยังขาดอยู่ผมก็จะแบ่งเป็น3ก้อนเช่นเดียวกันตามคำแนะนำของ United Nations Development ก้อนแรกก็คือการก่อนสร้างระหว่างสร้างแล้วก็การปิดเหมืองเพื่อที่จะเห็นว่าช่องว่างของประเทศไทยกับต่างประเทศคืออะไร สำหรับการก่อสร้างเหมืองนั้นเนื่องจากชุมชนที่จะได้รับผลกระทบจากเหมืองอย่างใหญ่หลวงทั้งทางบวกและลบ การวางแผนก่อสร้างก็ต้องมีการส่วนร่วมจากชุมชนอย่างมีนัยสำคัญ กระบวนการประเมินผลกระทบหรือหากต้องมีการเวนคืนที่ดินก็ให้ปฏิบัติตาม มาตรฐานที่ชื่อว่า IFC Performance 5 ของธนาคารโลก คือต้องชดเชยเต็มจำนวนและรวมถึงค่าเคลื่อนย้ายโดยมาตรฐานชีวิตของคนที่ถูกย้ายจะต้องดีขึ้น ที่สำคัญ EIA EHIA SIA ไม่เพียงพอแล้วครับตามแนวปฏิบัติสากลต้องมี HRIA หรือที่เรียกว่า Human Rights Impact Assessment คือการประเมินตามหลักว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนของ UN ว่าโครงการนี้มีผลกระทบต่อสิทธิมนุษยชนเหล่านี้หรือไม่ มากไปกว่านั้นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ GIA Gender Impact Assessment เนื่องจากผู้หญิงและเพศอื่นๆไม่ว่าจะเป็น LGBTQ มักได้รับผลกระทบเชิงลบทางเศรษฐกิจมากกว่าผู้ชายงานเหมืองส่วนใหญ่จ้างผู้ชายผู้หญิงมักเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปเนื่องจากไม่สามารถทำเกษตรบนพื้นที่เดิมได้อีกต่อไป ขั้นตอนที่2สั้นๆเลยก็คือต้องเป็นกระบวนการ progressive rehabilitation หรือขณะที่ทำเหมืองไปก็ต้องฟื้นฟูไปในเวลาเดียวกันขุดเสร็จตรงไหนก็ต้องฟื้นฟูตรงนั้น ซึ่งข้อนี้จะช่วยให้นายทุนเหมืองลดความเสี่ยงทางการเงินเพราะเป็นการกระจายต้นทุนไม่ใช่รอฟื้นฟู ที่เดียวซึ่งจะใช้เงินก้อนใหญ่และเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการปลูกป่าคืนตัวอย่างเหมืองถ่านหินของบริษัทในออสเตรเลียที่ชื่อ New Hope ตั้งแต่ปี 2545 เขาทำเหมืองไปครับท่านประธานทำไปแล้วก็ฟื้นฟูไปจนปัจจุบันเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้ 450 เฮกตาร์ และพื้นที่ที่ทำเหมืองนั้นสามารถที่จะทำปศุสัตว์ไปได้ด้วยอีก 240 เฮกตาร์ดังภาพที่ผมโชว์กับสภาแห่งนี้ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าระหว่างที่ทำเหมืองนั้นก่อนหน้านั้นจะต้องทำทั้ง EIA EHIA และอะไรต่างๆนานาแต่ไม่มีการตรวจสอบต่อเนื่องในต่างประเทศนั้นเมื่อ มีสถานการณ์ที่ทำเสร็จแล้วก็ต้องคอยตรวจดูกันเป็นระยะระยะถ้ามีสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงก็จำเป็นที่จะต้องคอยตรวจสอบ การศึกษาเหล่านี้สุดท้ายผมจะขอสรุปก็คือเรื่องของการปิดเหมือง เป็นที่น่าตกใจนะครับท่านประธานมีเพียง 25% ของเหมืองทั่วโลกที่ปิดตัวเพราะทรัพยากรหมดจริงๆ อีก 75% เนี่ยปิดเหมืองเพราะเหตุผลทางการเงินหรือการเมือง ซึ่งผลที่ทำให้เกิดการทิ้งเหมือง ดังนั้นแผนการปิด เหมืองอย่างถูกต้องจะต้องมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนสำรวจและการวางแผนก่อสร้าง ซึ่งต้องเตรียมแผนปิดเหมืองทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เพราะหากมีการปิดเหมืองก่อนกำหนด ก็จะมีการทิ้งเหมือง แล้วก็ส่งผลทางสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสารปรอทตะกั่วแคดเมียม อาจเข้าไปปะปนในแหล่งน้ำ และการใช้การเกษตร ซึ่งต่างจากตอนที่เหมืองยังมีคนจัดการอยู่ ขณะที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม อาจทำให้เศรษฐกิจของชุมชนล่มสลาย คนตกงานกระทันหัน พื้นที่เหมืองร้างหมดคุณค่าทางเศรษฐกิจนำไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อีกเลย ท่านประธานครับ ถ้าแนวปฏิบัติในการจัดการทำเหมืองแบบสากลถูกนำมาใช้ในประเทศไทย เรานำไปปฏิบัติเพื่อช่วยป้องกันปัญหาต่างๆ จากเหมืองได้ สำคัญที่สุด คือประชาชน จะมีอำนาจ ต่อรองกับรัฐและนายทุนอย่างเสมอภาคกัน ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนญัตติให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ครับ ขอขอบคุณท่านประธานครับ